ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวนะครับลูกศิษย์ที่เรียนออนไลน์นะ อันนี้ก็เป็นพี่คนหนึ่งนะครับที่เราก็เรียกว่าเป็น เอฟ ซี นะเป็น เป็นแฟนคลับที่อยู่ใน Facebook อยู่ใน ไลน์ ผมนะ แล้วก็รู้สึกวันนี้ก็ได้สั่งชุดอุปกรณ์นะครับสำหรับในการรับงานเปิดกุญแจ บ้านนะครับ ซึ่งก็ บอกเลยว่าจริงๆแล้ว ถ้าพูดแบบอยากจะขายก็จะบอกว่ามันเครื่องมือมัน มันออกแบบให้สำหรับคนที่ เอ่อ คิดว่าอาจจะใช้งานยากมีทักษะก็คือใช้เครื่องมือที่มัน ที่มันออกแบบมาง่ายๆในการทำมันก็ง่ายที่เห็นนะฮะ แต่ถามว่ามันบางคนแต่จริงๆแล้วกุญแจแต่ละอย่างเนี่ย ง่ายหรือยากไม่ใช่อยู่ที่กุญแจนะครับอยู่ที่การติดตั้ง ถ้าเขาติดตั้งมาดีนะครับหรือว่าประตูเขาบวมอะไรประมาณนี้หรือว่า เอ่อประตูเขาบวมน้ำหรือแน่นในวงกบอะไรก็ว่าไปเนี่ย กุญแจง่ายๆก็จะกลายเป็นกุญแจยากๆขึ้นมาทันทีนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นช่างกุญแจเราก็ต้องมีทักษะนะฮะ เราก็ต้องรู้ว่าอ๋อนี่ประตูบวมน้ำนะอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ทำให้งานง่ายขึ้นนะครับ ก็มันเป็นเครื่องมือสำหรับช่างกุญแจ ถ้าคนมีชุดเครื่องมือเหล่านี้แต่จริงมันแค่ชิ้นเอ่อมันต้องมีครบนะในรีวิวนี้นี่คือแค่รีวิวชิ้นเดียวถ้าเกิดมีครบ สักเอ่อห้าชิ้นสิบชิ้นอะไรมาเนี้ยคุณก็สามารถทำงานให้ให้ครอบคลุมได้คุณก็สามารถสร้างรายได้ได้อย่างขี้หมูขี้หมาอาจจะสักเดือนละพันเอ่อเดือนละ วันละประมาณห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยบาทซึ่งมีคนทำได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการให้เห็นนะครับ ทีนี้ตอนที่ดูคลิปนี้ก็ตกใจมากเลยครับเพราะว่า เอ่อแกมีการ เอ่อเบิ้ลรอบสองนะครับผมไม่รู้พี่แกชื่ออะไรลืมแล้ว <laughs> เรียกเขาพี่เบิ้ลแล้วกันนะแกชอบเบิ้ลรอบสองเบิ้ลสองรอบเลย แล้วก็เปิดโชว์สองรอบเลยครับเห็นไหม แกเบิ้ลสองรอบเลยแล้วแกก็เปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มันก็ไม่ยากไม่เย็นอะไรนะครับ คือทุกอย่างมันอยู่ที่ อยู่ที่การฝึกฝนจริงๆอย่างที่บอกนะครับเปิดครั้งแรกอาจจะช้านิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือแกเปิดหลายรอบแล้วประมาณห้าครั้ง ครั้งแรกก็ประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เหลือสองนาทีนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับคนเราต้องมีการฝึกฝนเนี่ยผมมักจะบอกเสมอว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าคุณเป็นนักกีฬานะสมมติคุณเป็นนักกีฬาอะไรเดียคุณเป็นนักกีฬายิงธนูผมชอบดูกีฬายิงธนูนักกีฬายิงธนูขนาดเก่งๆเนี่ย ถ้าแบบอะไรมาเผลอทำให้แกเสียสมาธินิดนึงก็อาจจะทำให้ช้าได้เนอะ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการให้เห็นว่าสมาธิสติการฝึกซ้อมเนี่ยเป็นสำคัญมากนะครับเครื่องมือก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ว่าสำคัญที่สุดคือสมาธิและสตินะฮะ ขอบคุณนะครับถ้าชอบกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์ ถ้าอยากใช้กุญแจก็กดกระดิ่งแจ้งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ